สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่านวันนี้นะก็ได้มาเรียน วิชาพระไตรปิฎกศึกษาที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเปิดโลกทัศน์และก็เรียนรู้พระพุทธศาสนาและก็เพื่อ เสริมสร้าง คุณค่าแห่งธรรมะในด้านจิตใจของเราเอง ให้มีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังนั้นบรรยากาศการศึกษาเล่าเรียนเป็นเช่นไรนะก็ขออนุญาตเก็บบางส่วนมาฝากทุกท่านได้ดูได้ชมได้อนุโมทนาสาธุในการเรียน พระไตรปิฎกเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบทอดหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปนะทุกท่านทุกคน
พยายามถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคืออะไรธรรมะคืออะไรถามตั้งหลายครั้ง พวกเรา เจอคำถามที่เราถามอย่างนี้ในฐานะที่เราเป็นนัก อธิบายนักตีความหรือนัก เรียนวิชาพระไตรอย่างที่สองก็คือสัจจะคืออะไร สัจจะมีกี่อย่าง คำถามอย่างที่สาม การ ผิดหรือว่าอย่างไร อิทธิปาฏิหาริย์คืออะไร เป็นคำว่าไตรมาจากอะไรว่าไตรมาจากคำว่าติเป็นภาษาบาลีเอาว่าเตก็ได้อาจจะเขียนว่าเตปิฎกะหรือตีปิฎกะก็ได้แยกออกมาไตรไตรที่เขียนเป็นบาลีเขียนแบบไทยแต่เป็นแบบสันสกฤตแต่ถ้าเขียนเป็นบาลีต้องเขียนว่าติ หรือเตเตหรือติแปลว่าสาม เตปิฎกแปลว่าตะกร้า
อุ๊ย
ท่านสีปิงเมืองใช่ไหม
สีปิงเมือง
สีปิงเมืองนี่
อ่าฮะ
ท่านเป็นลูกของใครครับ
อุ้ยตาย
สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ มา รับใบเสร็จการจ่ายค่าเทอม นิสิตปริญญาโทมจร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ ขึ้นไปบนชั้น 3 ของตึกใหม่ของมจรนะสำนักงานอธิการบดี ก็จะไปรับใบเสร็จว่าจะได้หรือไม่ไปดูที่หนึ่ง อันนี้ก็สถาบัน พระไตรปิฎกศึกษา บันไดขึ้น บันไดขึ้น มีกี่ชั้น
ขึ้นรอขึ้นดนตรี มีคนลง เข้าไปในลิฟต์แล้ว ขึ้นไปรับใบเสร็จไปดูใบเสร็จจะได้ไหม วิชา3วิชา4
Floor ชั้น 3 ค่ะ
นะสร้างยังไม่เสร็จดี ก็มาดูบรรยากาศ ของตึกว่าเป็นเช่นไร ก็ อาคารตึก สำนักงานอธิบดีมจรนะทุกท่าน ว่าจะเป็นตาเทอม2ก็เก็บบรรยากาศ ของมหาวิทยาลัยและ จุฬาลงกรณ์สำนักงานใหม่ มาฝากทุกท่านซึ่ง ใหญ่โตและอลังการและก็สวยงาม ทุกท่านก็กำลัง สร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ก็มีบันไดสาขาวิชาบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์ นี่ก็สร้างยังไม่เสร็จดีนะทุกท่าน ตึกฝั่งโน้นก็จะเป็นตึก ของสำนักงาน IBSC นะ หลักสูตรนานาชาติอยู่ทางนู้น นี่ก็หออะไรต่างๆมากมาย มหาจุฬานะทุกท่าน ที่เรียน กับบรรยากาศในช่วงนี้นะทุกท่าน บรรยากาศของมจรในยามนี้ ที่บรรยากาศสวนหย่อม ของมจร นะทุกท่านวันนี้ก็รับใบ เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ เพื่อไว้เป็นหลักฐาน เพื่อโยมมีศรัทธาจะได้ร่วมกันถวายค่าเทอมอีก อย่างอีก2เทอม เป็นเทอมต่างๆนี่ก็บรรยากาศ ที่มหาจุฬานะครับ พยายามพักเที่ยงฉันเพล นะก็หลังจากวันเว้นจากการเรียน ก็มาเอาใบเสร็จ ค่าเทอม นะทุกท่านทุกคน บรรยากาศอาคารตึกแปดเหลี่ยม ของมจรนะอาคารเรียน นี่อยู่ในโซน บีเนาะโซนบี ก็ชั้น3ตึกคณะครุศาสตร์นะ ท่านก็เก็บบรรยากาศ ฝากทุกท่านเล็กน้อยนะ เราเรียนอยู่อีกหลายปี เก็บบรรยากาศตึกใหม่ สำนักงานอธิบดีนะทุกท่าน มาฝากทุกท่านและก็บรรยากาศรอบมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในท้องที่วันที่ท้องฟ้าสดใส สระน้ำแล้วก็ ห้องประชุมมวก. ที่สวยงามของมจร ในครั้งนี้มาฝากทุกท่านนะ ทุกท่านทุกคนนกพิราบเกาะ สระน้ำ หน้าตึกมวก. ห้องประชุมใหญ่ของมหาจุฬา อาคารที่พักของนิสิต ของพระนะ